สวัสดีครับ เรียนศิลปะกับครูติ๊กครูติ๊กรายงานตัว วันนี้มีน้องๆที่ติดตามงานของเรานะครับ ขอให้เขียนงูให้ดูนะครับ ขอมานานละพอดีคิวของเราก็ได้ตอนนี้พอดี ช่วงนี้ก็เป็นช่วงสงกรานต์นะสงกรานต์ที่กลับมาหลังจากโควิด ก็มาเรียนศิลปะกัน วาดอย่างเดียวไม่ลงสีนะครับ เริ่มจากงูง่ายๆก่อน งูง่ายๆก็ ให้น้องๆล่างหัวกลมๆเรียวๆ แล้วก็ตัว นะ ให้มันไหลลื่น แล้วก็วาด เป็นเส้นขนาน ใส่ลูกตา เอาเป็นงูแบบ การ์ตูนนะฮะมันจะได้ไม่ซับซ้อนเพราะว่าเรามีเวลาสาธิตไม่ไม่มากพอ ถ้าให้เขียนเป็นงูเลยนะกลัวครูติ๊กคงจะต้อง สลบก่อน เนี่ยร่างง่ายๆร่างค่อยๆร่างนะฮะใช้งูมันเลื้อยฮะเพราะฉะนั้นเราก็ใช้จังหวะการ ผิว นะลายงูก็ง่ายๆ เอาเป็น พาดเป็นป้องๆไป แค่นี้เราก็จะได้งูเลื้อยหนึ่งตัว พอร่างเสร็จแล้วก็ ตัดเส้น ลองดูนะครับตัดเส้นดู เวลาตัดเส้นก็ ทับ ตามเส้น บ้างไม่โดนบ้างก็ไม่เป็นไรนะฮะเบี้ยวเบี้ยวหน่อยไม่เป็นไร แต่ให้เส้นมันไหล ถ้าเบี้ยวแล้วก็ปล่อยเบี้ยวไปเลย เพราะถ้าเรา เส้นมันเบี้ยวแล้วเราหยุด แล้วเรามาเริ่มใหม่เนี่ยมันก็จะทำให้เส้นมันสะดุดนะ ตีกลางก็คือปล่อย ลายที่เราเขียนไว้ถ้ามัน ห่างเกินไปหรือใกล้เกินไปก็ขยับเอา เป็นแค่แนวทางนะฮะ แล้วก็เริ่มตัดไป เรื่อยๆ จนเสร็จนะเราก็จะได้งูหนึ่งตัว เสร็จแล้วก็ลบ อ้าว ลืมจมูก แล้วลบก็ระวังหน่อยนะครับ แต่ช่วงนี้ช่วงอากาศร้อนนะ หมึกจะแห้งไวหน่อย เมษา ได้ละหนึ่งตัว เรามาลองดูตัวที่สอง ตัวที่สองนี้ลองสเก็ตเป็น คล้ายๆเลขสอง นะ แล้วก็ บากเส้น เสร็จแล้วก็ใส่ตา งูก็จะมีลิ้นสองแฉกเป็นเอกลักษณ์ นะ เสร็จแล้วก็ตัดเส้นนะครับ ล่างให้มันคดเคี้ยวอะไรพวกนี้ฮะเหมือนจังหวะที่แบบงูเขาเลื้อยได้ ก็จะได้ ลักษณะของความเป็นงู ถ้าเราล่างเสร็จเราต้องการให้มีปากอีกชั้นหนึ่งเราก็เพิ่มเข้าไป ใส่ตา ใส่ลิ้นสองแฉก ใส่ตรงหน้าท้องนะครับแล้วก็ใส่ลาย ลายข้างหลังจะเป็นลายกลมหรือลาย บากเป็นแฉกพวกนี้ก็ได้ ก็ดูแล้วจากงูที่มันมีจริงๆนะฮะ แล้วเราก็ตัดทอน ให้เหลือ เส้นที่มันพอดี มันจะได้สวยงาม ครับ เสร็จแล้วก็ ลบลายเส้นออก รอยดินสอออกนะฮะ เราก็จะได้ ต้องระวังระวัง ว่าหมึกมันยังแห้งไม่ดี ค่อยๆลบ เสร็จจากตรงนี้ก็จะส่งเข้าไป ระบายสี แต่พอดีวันนี้ สาธิตแค่ เขียนงูให้ดูเฉยๆนะครับ ก็จะได้งูอีกแบบหนึ่ง เลื้อยกับพื้นอันนี้เลื้อยแบบ ชูหัวขึ้นนะ แล้วลองมาดูที่งูมันมัน ม้วนตัวในแบบที่สาม แบบที่สามลองทำเป็นวงรี วงรีซ้อนวงรี ซ้อนวงรี นะ เสร็จแล้วก็ ตบลง ตรงที่ตบลงก็ขึ้น อันนี้แบบง่ายๆฮะแบบง่ายๆจมูก แล้วก็ลิ้น ตรงนี้ก็เป็น ท้องมัน ส่วนตรงนี้มันเป็นลายที่ ที่ลำตัว แบบง่ายๆก็จะเป็นแบบนี้ไม่ไม่ไม่ซับซ้อน เสร็จแล้วก็ทำหาง น้องๆที่เขียนก็จะได้เห็นลายเส้นแบบไม่ไม่ซับซ้อนมาก นะจะได้เอาไปใช้ได้ง่ายๆแต่ถ้าถ้าเขียนให้เหมือนงูจริงๆเลยเนี่ย รายละเอียดเขาจะค่อนข้างเยอะ เอาไปใช้ในโรงเรียนก็แบบนี้ก็น่าจะเพียงพอแล้ว แล้วก็ใส่ลาย แบบนี้จะง่ายกว่ากลมๆนะฮะถ้ากลมๆมันก็จะทำให้ บางทีเราจะจะหลงเส้น <laughs> เป็นลายขวางๆแบบนี้จะง่ายกว่า เนี่ยเสร็จแล้ว เสร็จแล้วก็ลบ แล้วก็เอาไปลงสี ตอนลบก็ระวังหน่อยฮะ หมึกเขาจะยังไม่ค่อยแห้ง เสร็จแล้วครับ งูสามแบบ นะเลื้อยกับพื้นเลื้อยแล้วชูหัวขึ้น แล้วก็อันนี้ น่าจะ ม้วนตัวแล้วเข้าไปเก็บตัวอยู่นะครับก็เป็นงูแบบง่ายๆให้กับน้องๆที่ขอมานะครับ หวังว่าคงจะเป็นแนวทางให้เอาไป ใช้ได้วันนี้ก็คงไม่มีอะไรแล้วยังไงก็ช่วยติดตามนะฮะช่วยกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดแชร์ให้กับครูติ๊กด้วยขอบคุณมากครับบ๊ายบายสวัสดีครับ